ใครอยากเครียดล่ะครับแล้วก็เป็นลูกรักของดีเจคลิปชิทด์เฮ้ยเพราะว่าไว้ไม่รู้ตัวไงเฮ้ยเครียดหน่อยแล้วแกรู้ตัวไหมแกชอบอะไรเพนครับซึ่งบอกว่ามีความหมายตรงความรู้สึกของเขาอย่างมากในวันนี้ครับก็ลูกของพ่อไงลูกของพ่อเขาไงเธอจะทำให้เธอใส่พ่อเป็นเดือนเพนได้ถึงอารมณ์แค่ไหนเนสบีเนสกลับไปพ่อเปิดทุกวันพ่อไปดูหน้าตัวเองพ่อไม่ได้ดูลูก เพลงนี้จะดังมากในขอนแกนเพ่อจะยิงจริงเกินทุกวันเลยพูอถูกู่กถูกถูกูกูกถูกกกูกถูก ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อันเนี้ยโซ่มันกวนเขียนกวนไม่เกี่ยวไม่ใช่นะโซ่เขียนแกงใช่ไหมอันเนี้ยโขาเขียนแกล้งมาแล้วเออตั้งนานแล้วดูไม่ได้ไรออันนี้จะไม่บอกน้องเหรอ ไม่ได้บอกน้องเหรอไม่ได้ไม่บอกน้องน้องเปิดมาเจอพอดีพี่เขียนนะเว้ยไม่เป็นไรไม่ได้ว่าอะไรอะไอะม่ใช่อะไรอะไรอะงานไม่วนเอยดิอรัต แล้วอ่านแค่หน้านี้เนี่ยมันควรฉยเขาเนี่ยไม่สวยใช่แครอุ้ย ปกติพี่เจมไม่เสิร์ฟกับพี่เทไม่เสิร์ฟพี่เทเอออแล้วเฮ้ยไปขนมปังเลยนี่